สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นสมุนไพรต้นสำคัญต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นเสนียด เสนียดถือเป็นไม้มงคลนะคะ เพราะว่าชื่อเต็มของเขาก็คือปัดเสนียด จริงๆ ถ้าในเรื่องของพิธีกรรมและความเชื่อเขาก็จะปลูกต้นนี้เอาไว้เพื่อป้องกันเสนียดจังไรทั้งหลายนะคะ เป็นที่นับถือแล้วก็รู้จักแล้วก็ปลูกกันมาแต่โบราณใน ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคอีสาน ไม่แน่ใจภาคใต้นะคะ ถ้าภาคใต้เองก็มีความเชื่อหรือว่ามีการใช้แบบเดียวกันก็ส่งเสียงเข้ามาหน่อยเนาะ ลักษณะของต้นเสนียดนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดย่อม ใบจะ เรียวแหลมนะคะ เส้นใบชัด ใบมีความเขียวที่ชัดเจน ดอกของเสนียดเป็นสีขาวนะคะ เห็นดอกแบบนี้นึกถึงอะไรบ้าง ที่เหมือนกันก็น่าจะเป็นดีปะกั้ง ดีปะกั้งก็จะเป็นดอกแบบนี้ แล้วก็แม้กระทั่ง ฟ้าทลายโจรก็ยังมีดอกที่คล้ายๆกันเพียงแต่ขนาดต้นเล็กกว่า เพราะฉะนั้นที่เห็นอันนี้จะเป็นฐาน ฐานรองดอกนะคะ ไม่ใช่ตัวดอกจริงๆ ถ้าดอกจริงๆจะเป็นแบบนี้ ประโยชน์ทางยาในแพทย์ตำบลกล่าวว่ารากเสนียดแก้ฝีภายในบำรุงโลหิต แพทย์ทางภาคเหนือ ใช้รากเสนียดเป็นยาบำรุงปอดแก้วัณโรคทำให้การหายใจดีขึ้น จริงๆมันเหมาะกับโรคโควิดนี่มากเลยนักวิจัยหรือว่า คนที่อยู่ในวงการรักษาคนนะเนาะน่าจะเอาไปใช้แต่จริงๆเขาก็ใช้แหละมีเป็นยาแผนปัจจุบันหลายตัวมากที่ใช้ สารสกัดจากเสนียดเนาะ เขาบอกว่าเป็นยาบำรุงปอดแก้วัณโรคทำให้การหายใจดีขึ้นคล้ายกับเอฟิดีนของฝรั่งคือเมื่อก่อนนะยาแก้หอบเราจะใช้แค่ตัวเอฟิดีนแล้วต่อมาเอฟิดีนน่ะดันเอาถูกไปใช้ผิดประเภท คือแทนที่จะเป็นยารักษาอาการหอบหืดกลับเอาไปใช้เหมือนกับ เป็นยาม้ายาบ้าของคนเมื่อก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้กลายเป็นยาอันตรายที่ถูกถอดออกไปจากตลาด เปลือกต้นเสนียดใช้ย้อมผ้าได้ในสรรพคุณ กล่าวว่าทั้งรากใบและดอกรสขมแก้หืดแก้ไข้ แพทย์ชนบททางภาคเหนือบอกว่าต้นเสนียดมีสองชนิด คือเสนียดขาวแล้วก็เสนียดดำ ก็น่าจะสอดคล้องกับการเรียกชื่อในภาษาอีสาน คือถ้าทางเหนือเขาจะเรียกว่าบัวฮาขาวบัวฮาดำเนาะ แต่ถ้าทางอีสานน่ะจะเรียกว่าฮูฮา ก็มีฮูฮาขาวฮูฮาดำ น่าจะเรียกตามสีดอกไหม ไม่รู้ว่าเรียกตามสีดอกหรือตามสีต้น ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้นะคะ ว่าที่แยกเป็นขาวกับดำนี่แยกตามอะไร ในไทยเภสัชกล่าวว่าเสนียดมีอัลคาลอยด์วาทิซิน เป็นยาทำให้อาเจียนและท้องเดิน ใช้เป็นยากัด น้ำคั้นน้ำเชื่อมและทิงเจอสำหรับขับปัสสาวะ ใช้ใบมวน ใบแห้งมวนเป็นบุหรี่สูบในโรคหืด ยานี้ไม่มีพิษกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่มีพิษกับปลาแมลงและสัตว์เล็กต่างๆ ชื่อเรียกอื่นๆ ภาคกลางเราจะเรียกว่าต้นเสนียด ภาคเหนือเรียกบัวฮาขาวบัวฮาดำ เชียงใหม่เรียกโมลาขาวโมลาดำ ส่วนทางอีสานนะคะ หมอยาอีสานที่ตามหาต้นนี้กันอย่างมาก เขาจะเรียกกันว่าต้นฮูฮา ก็จะเห็นว่าออกเสียงคล้ายๆกัน เนาะ วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเสนียด สมุนไพรและไม้มงคลที่ใช้ปัดเสนียดจังไรต่างๆนะคะ ถือเป็นไม้มงคลต้นหนึ่งแล้วก็เป็นพืชสำคัญที่ใช้เป็นสารตั้งต้นในการสกัดยาบำรุงปอดและยารักษาอาการหอบหืด เราเคยลงคลิปนี้แล้ว แต่ตอนนั้นเราเน้นในทางการใช้ของทางอินเดียที่ใช้ตัวนี้กันเยอะมากจนมีความเชื่อว่าใครมีต้นนี้อยู่จะไม่มีทางตายเพราะโรคปอด ซึ่งก็น่าจะมีการนำมาพัฒนากันต่อๆไปเนาะ วันนี้ก็ขอฝากเรื่องต้นเสนียดไว้แต่เพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ